สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจโภชนาการบำบัดทุกทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมได้นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับไฟเบอร์ มาบอกเล่าถึงสรรพคุณอันสุดยอดของเขาว่ามันสุดยอดอย่างไรบ้างครับ ไฟเบอร์ ช่วยให้อาหารเดินทางเร็วขึ้น และมีเวลาอยู่ในระบบทางเดินอาหารสั้นลง จึงช่วยลดการดูดซึมไฟเบอร์ ไปยังพื้นที่ในระบบทางเดินอาหาร ทำให้ลดความอยากอาหารและรับประทานอาหารได้น้อยลง หากใช้ร่วมกับการควบคุมชนิดและปริมาณอาหาร และออกกำลังกายร่วมด้วย จะยิ่งให้ผลดีในการลดน้ำหนัก เมื่อเราทานผักที่มีไฟเบอร์หรือไยอาหารเป็นประจำ จะช่วยในเรื่องอาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีครับ ประโยชน์ดีๆของไฟเบอร์หรือไยอาหาร ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายได้เป็นอย่างดี ช่วยการทำงานของลำไส้ ช่วยทำความสะอาดลำไส้ ลดการเกิดรีสสีดวงทวาร ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย อิ่มท้องแต่แคลอรี่ต่ำ ช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ทำให้อิ่มนานมากขึ้น ช่วยลดความดันเลือด ช่วยในการย่อยและการดูดซึมอาหาร ช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เสริมระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ช่วยลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดอุดตันครับ เมื่อท่านทราบนะครับว่าไฟเบอร์หรือไยอาหารมันมีดีที่สุดยอดขนาดนี้ท่านต้องรีบไปหามารับประทานได้แล้วครับ หรือ ตามบริษัทต่างๆเขาก็มีการอัดเป็นเม็ดหรือเป็นแคปซูลจำหน่ายเป็นรูปแบบอาหารเสริมก็มีเยอะแยะมากมายท่านต้องรีบไปหามารับประทานได้แล้วครับ หรือจะติดต่อ inbox มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับกระผมอาจารย์สังคมผลชมได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หก หก สี่ สาม เจ็ด ได้ตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ